กันนะเฮ้ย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 มีอะไรกันนะเฮ้ย โอ้หาหนูอยู่ไหมพวกนี้มันชอบหาหนูครับสิไปเครียดพาเที่ยวหน่อย นะมีควายอ่ะ ฮะ มีบ่ แจ็คดูสิ มีไหมแจ็ค เอาดู ดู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  เอาใหญ่แล้วแจ็คเอาใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ข้างบนดูสิมอม ดูสิข้างบนนะเห็นมองจังเลยอะ อะไรข้างบนนี่มาเร็วเร็วเร็วทบหน่อยเร็วอ๋อใหญ่แล้ว ร่องน้ำ FC ร่องน้ำผมก็ เจอป่ะเจอไหมเฮ้ย มาก็เอา ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มอมเร็ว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 นี่พวกลอยนี่แล้วแล้วโอ้โหเร็วดูสิไอ้คิ้วนะไอ้คิ้วเลยโอ้โหมอมโดดเลยเฮ้ยโดดร้ายกาจจังอะเอาดูเข้าไอ้แจ็คนี่มันเก่งแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเก่งนะตัวเก่งตาหวดเนี่ย ฮะ ตัวเก่งตาติดตามผลงานน่ารักน่ารักจากลุงหวดนะครับ FC ขอบคุณมากครับผม มีผู้ชมก็ทำครับไม่มีก็ทำครับผมเพราะเป็นความสุขฮะ อยู่น้องหมามีความสุขจะตายฮะสบายไปดูสิเร็ว ก็ป่าข้างบ้านนี่แหละครับ FC ไม่ได้ไกลหรอกฮะ หนองมะนาป่ามันเยอะครับผมจะเป็นป่าลึกหรือป่าตื้นฮะหรือจะเป็นป่าดงช้างก็ว่ากันอีกเรื่องนึงไปข้างในฮะนะเดี๋ยวจะไปเข้าดงช้างนะครับ ตอนนี้เตรียมของฮะเตรียมอุปกรณ์กำลังสั่งกล้องมาใหม่ครับผมขอบพระคุณทุกน้ำใจฮะตอนนี้ก็เริ่มลงทุนแล้วครับผมขอบพระคุณ FC ที่ส่งกล้องมาให้ส่งไม้มาให้นะฮะ มีอะไรไม่รู้ FC ในกอหน่อไม้ต้องแต่กอหน่อไม้กันนะเนี่ย นะสิโอ้เสียงเพลงจะเข้าป่าไม่รู้ดังจังฮะไม่ได้ไกลบ้านครับคนที่เคยเห็นก็จะเห็นอยู่ว่าแถวนี้ว่าตรงไหนครับผมแต่ผมไม่บอกว่าตรงไหนนะฮะให้ดูเอาแล้วครับบอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ฮะ <laughs> ใช่นี่ใช่นี่อะไรนะเอาตังอะไรตูดกระดกเปล่าไม่ทวดถังอะไปไหนไม่ทวดถังมานี่ไม่ทวดถังเป็นร่องน้ำ FC โอ้ยแท็กเห็นแล้วใหญ่แล้ว ให้ดูเพลินๆครับผม ทำใจรักทำใจรัก FC มีคนชมก็ทำไม่มีก็ทำครับผมอะไรก็ได้ถ้ามีความสุขฮะไม่เบียดเบียนชาวบ้านไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนก็ทำไปเลยครับ อะไรก็ได้ไม่ผิดกฎหมายและมีความสุขครับผมทำเลย หืม ไหน ไหน ดูดิเฮ้ยมานี่แล้วแล้วแล้วมานี่